ครับสวัสดีครับพบกับช่างนิกสร้างงานครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ตัดคลิปลงนะครับ ยุ่งๆกับงานอยู่นะครับ นี่ก็พยายามตัดลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนิกนะครับ นี่ก็เข้าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เป็นโครงสร้างเข้าเพิ่มเติมนะครับ ต่อจากอาคาร เขาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังนะครับขายของ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกวังโต้นะครับตรงนี้ ครับ ตรงนี้อาคารนั้นเป็นเซลล์นะครับอาคาร ไปตามที่ดินนะครับ นี่ก็เป็นเสื้อของช่างนิกนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นหลังคาครับนั่นนี่ ครับช่างโอ๊ตนะครับกำลัง ยิงน็อตอยู่ครับ นี่อยู่บนหลังคานะครับ มาดูเมืองนาตาเวียนะครับ นี่สามแยกวังโต้นะครับ ตรงนี้เป็นร้านภาษาโฮมนะครับขายของทุกอย่างครับ มาที่นี่ทีเดียวครบเลยครับ ของใช้ในบ้านครับทุกอย่างครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรครับ นี่ก็โอเคเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ครับต่อไปตรงนี้ก็จะทำปิดนะครับก็จะทำหลังคาส่งเดียวครับทำปิดมันเลยนะครับตรงนี้ครับ เพิ่มอีก300ตารางเมตรนะครับตรงนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ